สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องสายเขมร พารวยมื้อนี้มา ตามแนวทาง งวดวันที่สิบหกครับมา ติดตามของแม่บัวฝันแม่นครับว่าที่ได้ตัวใดเนาะมื้อนี้ ว่าที่มา นำ ขอเลขคือเก่าแล้วครับ เป็นแนวทางแบบใดมา เบิ่งพร้อมๆกันเด้อ
ถ้าไปแล้วถ้าแป้งมาให้แล้วให้เบิ่งเบิ่งเอาเด้อ
เอาเห็นเป็นตัวใดล่ะบาทนี่ครับ
เออ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเด้เฮ็ดจังได
เป็นตัวใดเนาะบาทนี้ เอา นี่ก็คือแม่บัวฝันแม่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมาพักกันมานอนอยู่นี่นะครับก็ เห็น ห้าศูนย์บ่เห็นแต่ห้าศูนย์ แต่ว่าก็หาซื้อกันบ่ทันในงวดนี้สิเห็นเป็นตัวใดเนาะบาทนี้
แม่บัวแห้งมานอนอยู่เอาปิ้นหัวใส่ตัว
จานตรงเตียงกับพักกันท่วงซื่อๆบ่มีวิธีสิเอาได้
ก็ซี่ให้เบิ่งอยู่
ดวงบ่ทันได้ถึงเวลาได้เอางวดนี้ปล่อยตองวดเลยเอาให้เห็นตองวดเลย เห็นแล้วบ่บัด
ก็นี่ได้เลขสามตัวหุ่นตัว
นั่น
เลขสามตัวก็หนึ่งเก้าห้าตัว
โอ้ยท่านบ่ถือสิเดียวแม่บัวไปลองโขงนี่
หนึ่งเก้าห้าตัว
เจ้
นี่เด้หนึ่งเก้าห้าได้งวดนี่เพิ่นให้ตรงงวดเด้
เอาเอา เบิ่งทั้งด้านดีเอาเบิ่งน้ำกันดีๆเด้ออาจารย์ตรงเตียงเอ้ย เอาให้ได้เด้อเฮาบัดนี่
ตัวน้อยๆดอกเพิ่นให้เพิ่นให้เห็นตัวน้อยๆเด้
อย่านอนเฝ้าซื่อๆเด้อ
นี่แหละ เลขห้ากับเลขแปด เลขห้าเลขเก้า
โอ้ยคือยังมีหลายตู้แท้บัดนี่
อันนึงเห็นอัน แปดห้าเนาะ อันนึงสามตัวหนึ่งเก้าห้าเนาะ
อืม
เอฟ ซี เห็นบ่
เอาเบิ่งกันชัดๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวโอ้ยขออนุญาตตั้งกล้องให้ เบิ่งชัดๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะไล่ตา ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ต้นนี้เพิ่นกับมานคือกันเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง
ต้นนี้เพิ่นกับมานนี่กันเพิ่นให้หาศูนย์
เห็นชัดบ่
กลับมามือเนี่ยเพิ่นก็ให้สามตัวทั้งบนทั้งล่างบ่เนาะ เพิ่นให้แม่บัวแก้มือบ่นี่ล่ะ เบิ่งนะ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไล่ตา เห็นบ่จันลุงเตียงเห็นชัดบ่
หนึ่งเก้าห้า กระตัวตัวล่างลงมานี่กะ แปดหาเนาะ นี่ เห็นว่าตัวน้อยๆนี่ แต่ชัดเจนดิ แต่แม่บัวเห็น
เบิ่งให้ชัดๆด
เห็นูค่ะคล้าย
เอาแน่ๆเด้อเอาแน่ๆเด้อ เอาแน่ๆต้นขาวสองนางนะครับ
เพิ่นสิให้โชคติปู่อยืนเพิ่นอยากสร้างเนาะ
นี่ ถ้ากันเห็นอยู่นี่คักแน่เนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้ากันมาแต่เช้าก็สิไข่ ยังเกี่ยวท่านอยู่ ห้าศูนย์ บัดนี้งวันนี้เบิ่งทางด้านนี้
เห็นบ่พี่น้องหนึ่งเก้าห้าเด้อสามตัวเด้อ เห็นลางลงมานี่ก็เป็นเอแปดห้าเด้อ
โอ้ตัวเลขหาไม่ใหญ่แท้บัดนี่ เห็นว่าจันทุกเต้นนี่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 ห้า
ถือถือถืออันนี้ไว้นำแน่
โอ้ยโอ้มือสั่นวันหางกี่กูขาดมัน โอ้สิตั้งกล้องนั่นก่อนเอาตั้งตั้งตั้ง
ตั้งขาสูง
ลายตา โอ้ ย เอาเห็นชัดบ่บัดโอ้หาคือใหญ่แท้เนาะบัด <coughs> หาเห็นตัวใหญ่ครับ
โอ้ยห้าแปดแห่งเห็นคักบ้านี่ จะไอ้
โอ้
ต้งเต้งออกมาไว้ที่แห่งคักบ้าเนาะ
พูดหาเนาะ หาตัวใหญ่หาตัวใหญ่
เมืองที่สี่ได้บ้านี่
เดี๋ยวครับ
เหมือนเลยห้า ห้าแปดเบิ่งเบิ่งที่สี่เบิ่ง
โอ้สวง <coughs> ก็มีสวงเนาะ
นี่
นี่ตัวนี้
นี่เลขห้าตัวบักง่ายนี่นี่แปดนี่ นี่แปด
คือสวงกันเลยคุณ <laughs> มีสวงน้ำเนาะบัดสิบ่สองแปดห้าบ่จัน สองแปดห้าที่ คุณห้านะโอ้หาเห็นชัด หากับสอง เปียดคือไปอยู่ไก่หมู่แท้บัดนี้ เห็นบ่จันทั้งเตียงหากับสอง
อืม นี่แปดนี่แปดนี่หาตัวบักง่ายเด้อนี่พี่น้อง
อืม อืมแม่นแม่น
โอ้แปดกับหาอยู่ทั้งบนบนเนาะ
อืมแปด
สองแปดห้า
อืมแม่นแม่นแม่น
สองแปดห้าสองแปดห้า
อืม
เป็นแปดเป็น
สรุปคือหนึ่งเก้าห้ากับสองแปดห้าเลย
เป็น เป็นห้า เป็นห้าสอง ห้าสองแปดสองด้วย
ครับ
เนาะ เนาะนี่แหละประมาณนี้
โอ้ยลงลงสองแปดห้าเลยสองแปดห้ากับหนึ่งหนึ่งเก้าห้า
อืม
ครับลงสองหางเลย
อืมนี่
เดี๋ยวเพิ่นไปตัดเรียนลง
นี่แปดเป็นห้าเป็นสองเลยเป็นแปดเป็นสองเลยเนาะ
สองแปดห้าห้าแปดสอง สองแปดห้าเนาะ หนึ่งห้าเก้าเอาหนึ่งเก้าห้า
อืมมันบ่เห็นตัวนี้
อืม
แย่งสิเบิ่ง
มาทายย้อนหลังให้เพิ่นเบิ่งในทางนี่ห้าศูนย์งวดว่างั้นแม่บัวยังมานอนอยู่นี่
อืม
ตัวนี้ครับคือครับมันเด่น
มันเน้นด้วยตัวนี้ เบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี แอดมินเนาะ
สรุปสองแปดห้าเลยเนาะ
ครับสองแปดห้า
สองแปดห้า กับหนึ่งเก้าห้า
สอง
อืม อืมครับ
ตัวตัวทั้งทึ่งสีดำๆไม่ยัง มัน
โอ้มองควรถูก แต่บุญละลงมองละบัด ลบลบพ้นถูกลงมองเลย กันชัดเจนไหมเนาะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แปดแปดห้านี่เห็นหลายหม่องเนาะ
ไปทางเรา
ส่วนทั้งนี้ก็แปดห้าอีก
มองนี่ชัดเจนเด้อ แปดห้า
แม่นแปดห้า แต่อยู่ข้างล่างนี่เป็น สามตัวสองชุดเพิ่นแม่นนี่ สองแปดห้า นอกพี่ก็มีพี่
ครับได้สรุปมาแล้วเบิ่ง ต้นไม้ครับเห็นบ่เนาะ เอฟ ซี เห็นแค่แม่บัวบ่เนาะ แม่บัวฝันแม่นปล่อยต่องวด สิบหกมีนาคม เห็นในต้นไม้หนึ่งเก้าห้า กับสองแปดห้าตัดเด่นเด้อครับเอามักสองตัว เอามักสองสามตัวจับไปเลยหาจับลอตเตอรี่ไว้เลยครับ ก่อนมันจะ ซื้อไม่ได้ ปล่อยตัวงวดครับคอยให้ เอฟ ซี ทางช่องได้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ต่อไป ตัวอะไรกับบ่ หาจับสลากบ่ได้ครับ หนึ่งเก้าห้าสองแปดห้า เอาแล้วผมบอกไปแล้วครับ ให้มันถึงครับ ปล่อยก่อนต่องวดเลย ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับสายเขมรพารวยครับนี่คลิปเด็ดๆคลิป ใหม่ๆจะลงให้ เอฟ ซี เลย เหตุการณ์ครับ นี่กับเพียง เพียงไว้แค่นี้เพียง ขอบคุณทุกคนครับติดตามได้ด้วยครับขอบคุณครับ